คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
ครับพี่น้องครับสวัสดีครับสบายดีพี่น้องครับฟังทางไทยแล้วพันลาวครับผมก็เป็นจังไดครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับผมสิได้ตัวใดกลับมาเบิ่งครับผม ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับเตรียมปากกาเตรียมสมุดดินสอครับ แล้วก็เตรียมแคปหน้าจอไว้ผม ครับเป็นไงงวดที่แล้วครับพี่น้องผู้ใดถือหวยเนี่ยครับผมกะเข่าเนาะเราเนาะแปด เจ็ดเจ็ดแปดครับ เข่าโตกันนะครับเนาะโตกันครับผู้ใดซื้อครับซื้อไปซื้อมาได้ครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ ช่างยศก็ให้เจ็ดแปดนะครับดอกแปดเจ็ดครับพี่น้องครับขับบนนะครับเนาะศูนย์แปดเจ็ดครับผม ข้างล่างก็ออก สามศูนย์ครับว่าคาดหมายครับสามศูนย์ออกกันได้ครับพี่น้องเห็นว่าพี่น้อง ช่างยศบอกแล้วว่าหัวสอตัวเก่าตัวเก่านะครับพี่น้องเนาะ ขนาดหูหูแท้ๆแล้วพี่น้องยังบอกวิ่งเขาเสือเอานะครับเนาะ อย่าลืมครับพี่น้องหัวหน้าอย่าลืมครับตามตัวนั้นนั่นนะครับเด้อศูนย์สี่ครับพี่น้องอย่าลืมศูนย์สี่ครับผม เพราะว่าหวยศูนย์สี่เคยออกครับหวยลาวครับผม แต่หวดก้อนนะที่มันออกศูนย์สองนะครับแล้วก็มาศูนย์หนึ่งนะครับมาศูนย์สามครับผม แล้วมาวันนี้ก็คือจะมาคือเก่าครับสามศูนย์นะครับเนาะ อาจสิออก โต เอาบนก็ได้ครับหรือข้างล่างก็ได้ครับศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับเด้อติดไว้เลยครับผม วันนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ ก็ วันนี้ครับสูตรสิได้ตัวใดครับพี่น้องครับไปเบิ้งครับเป็นแนวทางนะครับเนาะ งวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับสิได้ตัวใดครับไปเบิ้งเลยครับพี่น้องไปเบิ้งกันครับผม
กลับมาเบิ่งครับพี่น้องครับชุดซีโตบนนะครับเนาะหัววันที่ยี่สิบเก้าครับเดือนเจ็ดปีหกห้าครับ ได้ตัวใดครับพี่น้องมาเบิ่งครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบเก้าครับเดือนเจ็ดปีหกห้าครับชุดซีโตได้ต่อไปดีครับ ห้าสามศูนย์เจ็ดห้าสี่ศูนย์เจ็ด ห้าสามสองเจ็ด ห้าสี่สองเจ็ดครับผม ชุดซีโตบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับหัววันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับ แดงต่อไปดีครับ ห้าสามศูนย์เจ็ดห้าสี่ศูนย์เจ็ด ห้าสามสองเจ็ดห้าสี่สองเจ็ดครับผมมีอยู่สี่ชุดด้วยกันครับพี่น้องครับ มักกับแคบไปครับผมมักกับพานครับพี่น้องครับ ก็มาดูนะครับชุดสามตัวบนนะครับก็มีต่อไปนี้นะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาแล้วครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนเจ็ดปีหกห้านะครับ การสิได้สามตัวบนนะครับเนาะ มีสามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ดครับผม เน้นครับสาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ดครับบนสามตัวบนครับเน้นสาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ดครับผม ก็มักกับแคปไว้ครับบ่มักกับพานครับพี่น้องครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม ผมมีเพียงหูครับหัวโศกตัวใดครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม ครับก็มาเบิ่งชุดสองตัวบนครับงวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับได้ยังต่อไปดีครับ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดเน้นศูนย์ เจ็ดรูดเจ็ดครับผม บนนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับบนหวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเย้ย ยี่สิบเก้าครับผมโทษทีครับยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับ สองโตบนได้แดงต่อไปนี่ครับศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดครับผมเน้นศูนย์ เจ็ดครับรูดวิ่ง เจ็ดครับรูดวิ่งเจ็ดครับบนครับผมก็ลอง แคปไว้ครับจดไว้ครับพี่น้องครับมักกับ จดไว้ครับผมมักกะผ่านได้เลยครับ
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
เขาว่าเบิ่งกับชุดสองตัวล่างครับ งวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ได้อย่างต่อไปนี้ครับผม หาสามหาสี่ เน้นหาสาม ลูดหาครับลูดวิ่งหาครับล่างวันนี้ครับลูดวิ่งหาครับ งวดที่แล้วกะ ให้ล่างครับเจ็ดเก้านะครับเอ้ยเจ็ดแปดครับออกแปดเจ็ดบนนะครับเนาะ กะงวดนี้ก็ลองพิจารณาบ้างครับพี่น้องครับ เขาบ่เขาผมไม่หูครับ ผมมีอาจารย์คนไหนหูครับว่าหัวจอกตัวใดครับผม ก็ลองพิจารณากับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เขามาเบิ่งชุดกันครับบนล่างครับหวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีหกห้าครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ล่างบนครับสองตัวล่างบนหวดวันที่ยี่สิบเก้าครับได้ต่อไปนี้ครับ ห้าสาม ห้าสี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดครับมีอยู่สี่ตัวเดียวกันครับ ห้าสาม ห้าสี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดครับผมเน้นห้าสามกับศูนย์ เจ็ดครับผม เน้นห้าสามกับศูนย์ เจ็ดครับ วิ่งลูด บนครับคือเจ็ดครับวิ่งลูดห้า คือล่างครับ ล่างวิ่งลูดห้าครับบนวิ่งลูดเจ็ดครับผม เน้นห้าสาม ห้า ศูนย์ เจ็ดครับ เน้นห้าสาม ศูนย์ เจ็ดครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดที่แล้วครับ เก้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ งวดนี้ผู้ใดซื้อบนซื้อล่างอาจจะถูกครับผมก็เข้าแน่นอนนะครับผมว่าด้วยสิเข้านะครับก็เน้นมีหาสามศูนย์เจ็ดครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมไม่ไปหูแล้วครับหวยสออกตัวใดครับลองพิจารณาเบิ่งใช้วิทยานะครับในการรับชมครับผมทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ครับพี่น้องเป็นจังไดพี่น้องเป็นตะเขาวะครับหวยตนหวนนี้ครับให้น้อยครับพี่น้องให้น้อยเน้นเนาะครับเนาะห้าสามสามห้าครับพี่น้องเน้นเน้นสามห้าสามศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวครับพี่น้องครับซื้อล่างซื้อบนนะพี่น้องเด้อนี่คือหวดก่อนครับหวดก่อนไว้ครับพี่น้องครับเนาะให้แปดให้เจ็ดแปดครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับไปออกกับบนนะครับเนาะเน้นข้างล่างออกกับบนวันนี้ระวังครับพี่น้องครับซื้อทั้งข้างล่างข้างบนแล้วพี่น้องกลับไปกลับมานะครับผมห้าสามศูนย์เจ็ดนะครับเนาะแค่ให้น้อยครับสองตัวเน้นๆครับผมเน้นๆสองตัวนะครับศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสามครับพี่น้องครับล่องหาสี่นะครับเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับทุกอย่างที่ตามสูตรครับพี่น้องครับเขาว่าเขาก็จะว่ากันครับพี่น้องครับครับพี่น้องที่เขามาแล้วครับอย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งกลางให้ช่างยศด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะก็ก่อนที่จากก่อนที่ลากันนะครับเนาะคำเตือนครับพี่น้องครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับการเล่นการพนันนะครับที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับเราแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมดูแล้วชมแล้วนะครับอยู่เฉยๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับถูกหวยปังๆทุกคนนะครับร่ำรวยทุกคนนะครับมีเงินในกระเป๋าทุกคนนะครับวันนี้ขอให้เข้าอีกนะครับผมวันนี้ขอลาตัวขอตัวลาเอ้ยขอลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับสบายดีนะครับสวัสดีครับ